มาเด้อจ้า มากินแกงเทโพนะคะ แต่แกงเทโพหมูสามชั้น เดี๋ยวจะให้ดู มันมีหนังด้วยนะ เนี่ย หนึบๆเลยค่ะ อร่อยนะคะเนี่ย ชิมแล้ว แซ่บๆ ข้าวสวยร้อนๆ
มาจ้ะป๊าป๊า
ผู้ใดสนใจมาเด้อจ้า มากินนำกัน
Apple backward.
ก็สิได้ยินเสียงสาวน้อยแน่นะคะเพิ่นว่า
Apple beer.
Go give it to Daddy.
Wel die.
โอเค ลูกบ้านนี่เด้อ นะคะ ยั่วๆ แซ่บๆ กิน ปกติบ่ค่อยมักกินปานใดดอก แต่ว่าได้เฮ็ดกินเทื่อนึงแล้วเลยติดใจค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ แกงเทโพหมูสามชั้นติดหนังนำจ้ะ แซ่บแซ่บจ้ะ